สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ มาอีกแล้วรายการร้ายสาระนะฮะ วันนี้ก็ มาชมพระเขี่ยกอง พระเขี่ยกอง ตอนที่ได้มากับกองเนี่ยยังไม่ได้อัดกรอบยังไม่ได้เลี่ยมกรอบนะฮะ เพิ่น ก็เลย เป็นพระที่น่าสนใจ ผมก็เลยเอาไปเลี่ยมกรอบนะฮะไปเลี่ยมกรอบว่าจะมาแขวนคอนี่แหละนะฮะถ้าไปขายคงไม่ได้หรอกเพราะว่าสภาพพระเนี่ยไม่สวยนะฮะ สภาพพระนี่มีรอยบิ่นรอยกระเทาะนะฮะที่ใบหน้าแล้วก็มีที่ มุมขาด้านซ้ายนะฮะ มุมด้านซ้ายเนี่ยมีรอยบิ่นนะฮะพระไม่สวยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเรา เช่ามาราคาถูกนะฮะเราก็เก็บ <laughs> เลี่ยมแขวนคอนะฮะเลี่ยมแขวนคอพึ่งพุทธคุณอย่างเดียวนะฮะ ก็เป็น สไตล์เรานะฮะ งบน้อยนะฮะงบน้อยงบประหยัดแล้วก็ได้พระตามงบของเรานะฮะ คุ้นไหมครับนะฮะ เรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยคุ้นกันอยู่แล้วนะฮะพิมพ์ทรงเนี่ยคุ้นกันอยู่แล้วนะฮะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมอย่างนี้ก็ นั่งแบบนี้นะฮะ ก็รู้ได้เลยนะฮะนั่นคือพระขุนแผนนะฮะอันนี้เป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กนะฮะ ยันด้านหลัง มาดูยันด้านหลังยันด้านหลังนี่คุ้นไหมฮะ เนี่ยที่เก็บมาด้วยเนี่ยเพราะว่า ไม่เคยเห็นยัน แบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ ไม่เคยเห็นยันแบบนี้มาก่อนเลยของพระขุนแผนนะฮะผมก็เลยเกิดความสงสัยนะฮะก็เลย เช่ามาด้วยนะฮะแต่เป็นพระกองนะฮะไม่ได้เช่ามาแพงนะฮะเช่ามาแค่20 บาทเองนะ4 องค์ร้อย 5 องค์ร้อยนะฮะเพราะว่า ก็ตามสภาพเลยฮะเพราะว่าพระไม่สวยนะฮะมีรอยบิ่นรอยแตกนะฮะแต่ว่าเนื้อหาหรือพิมพ์ทรงมีความน่าสนใจก็เลยเช่ามาศึกษาดูแล้วก็มาทำคลิปเล่าสู่กันฟังนี่แหละครับนะครับ เห็นไหมฮะด้านหน้านะฮะพระขุนแผนนะฮะเป็นคล้ายๆเนื้อผงพุทธคุณผสมผงน้ำมันไหมแต่ผมดูเป็นผงน้ำมันนะ คล้ายๆผงน้ำมันนี่แหละนะฮะ เนื้อพระนะฮะผมคล้ายๆเป็นผงพระผงน้ำมันนะฮะ ก็จากการที่เช่ามาแล้วก็พยายาม ค้นหา ค้นไปเรื่อยๆนะฮะหาข้อมูลถามคนนู้นทีคนนี้ทีไปเรื่อยๆนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นพระขุนแผนนี่แหละน้องว่าเป็นพระขุนแผนนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นของวัดไหน <laughs> เอา ห้อยเลยห้อยเลยน้องว่างั้นนะฮะผมก็เลยเอาห้อยก็ห้อยครับพี่ว่า ผมก็เลยห้อยเลยนะฮะ <laughs> เอาไปเลี่ยมแต่ยังไม่ได้ห้อยหรอกเพิ่งเลี่ยมมาวันนี้แหละฮะแต่เผอิญกลัวว่า เก็บไว้นานแล้ว ฝ้ามันจะขึ้นเดี๋ยวจะถ่ายไม่ชัดนะฮะขี้เกียจแกะกรอบเพราะเราเลี่ยมแล้วนะฮะโอเค นะครับก็จากการที่พยายามสอบถามสืบค้นข้อมูลนะฮะก็กลายเป็นว่าเป็นพระขุนแผนทางแดนใต้นะฮะเป็นของจังหวัดตรังนะฮะเป็น ขุนแผนของหลวงพ่อเชือนผมออกเสียงถูกไหมเนี่ย พระขุนแผนหลวงพ่อเชือนวัดโพธาราม จังหวัดตรัง เป็นขุนแผนเมืองตรังนะฮะเป็นขุนแผนเมืองตรัง ก็ไม่ค่อยได้เห็นหมุนเวียนนะฮะเขาบอกว่าเป็นพระที่สร้างน้อยนะฮะเป็นพระที่สร้างน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้พบเจอกันนะฮะ หลวงพ่อเชือนก็ หลวงพ่อเชือนก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดตรังนะฮะแต่ว่า เกจิอันดับหนึ่งของเมืองตรังก็คือหลวงพ่ออะไรนะวันมนโสใช่ไหม ที่ทำคลิปไปแล้วนะฮะแต่อันนี้ก็เป็นเกจิอีก รูปหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง พอสมควร ในจังหวัดตรังพระเครื่องของท่านก็ เด่นๆก็เป็นพระปิดตานะฮะเป็นพระปิดตา เด่นๆของ พระเครื่องของ หลวงพ่อเชือนก็เป็นพระปิดตานะส่วนพระขุนแผนเขาก็บอกว่าสร้างน้อยนะฮะคนก็เลยไม่ค่อยได้พบเจอกันนะฮะตามข้อมูลว่ากันอย่างนั้นนะฮะแต่ จริงแท้ประการใดผมก็ไม่อาจจะทราบได้เพราะเป็นพระทางภาคใต้นะครับผม ก็ พระที่ สร้างน้อย ก็เลยไม่ค่อยเห็นหมุนเวียน นะครับ ก็หลวงพ่อเชือนก็ พูดง่ายๆก็เป็นศิษย์เป็นสายของ พ่อท่านสีแก้ว พ่อท่านสีแก้ววัดอะไรนะวัดไซใหญ่ไหมหรือวัดไซใหญ่นั่นแหละ พ่อท่านสีแก้วนะครับพ่อท่านสีแก้วก็เก่งในเรื่องของพระปิดตา เด่นไปทาง คงกระพันมหาอุดคงกระพันนะฮะส่วน ผู้ที่รับการถ่ายทอดสืบวิชามาจากพ่อท่านสีแก้วก็คือนะฮะหลวงพ่อเชือนวัดโพธารามนะครับก็เป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์เป็นสายของหลวงพ่อเชือนวัดโพธา <laughs> ไม่ใช่พ่อหลวงพ่อเชือนเป็นศิษย์เป็นศิษย์เป็นสายของหลวงพ่อท่านสีแก้ว นะพ่อท่านสีแก้ว
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
ก็เป็นพระขุนแผนที่มีประสบการณ์นะฮะนี่ผมก็เลี่ยมมาเลยนี่ฮะเตรียมขึ้นคอเลยปั๊บนะจะองค์เล็กๆนะฮะ เนี่ยขุนแผนโดยทั่วไปก็จะองค์ประมาณเนี่ยที่ผมแขวนอยู่เนี่ยที่ผมแขวนอยู่เนี่ยองค์จะใหญ่แต่ว่าของหลวงพ่อเชือนองค์ก็จะเล็กลงมาหน่อยนึงนี่เห็นไหม นี่ เล็กลงมานี่เตรียมแขวนคอเลย <laughs> ช่วงนี้เปลี่ยนมาห้อยขุนแผนแล้วนะฮะ <laughs> เผื่อจะได้มีเมียกับเขาบ้างเนี่ยเผื่อจะได้สาวๆมาลุมตอมบ้างนะฮะก็ แขวนหาพระขุนแผนมาแขวนเลยวันนี้ก็แขวนพระขุนแผนไม่ทราบที่นะฮะ พระมีเยอะก็เลยแบบหาที่แบบว่าไม่ทราบที่มาแขวน <laughs> มันจะได้ไม่ก็เลยนะมันจะได้ไม่ต้องซ้ำกับคนอื่นไงคนอื่นจะได้ เห็นไหม เราไม่เหมือนใครอยู่แล้วเห็นไหมฮะพระขุนแผนนะฮะ ก็ห้อยนะฮะ เนี่ยก็จะองค์กระทัดรัดพอดีพอดีนะฮะสำหรับใครที่ชอบพระขุนแผนนะฮะ เป็นพระที่มีประสบการณ์นะฮะไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์นะฮะมีชื่อเสียงในจังหวัดตรังนะฮะเหมือนกันนะฮะนะครับผม อุปเทศของพระขุนแผนนะฮะพระขุนแผนก็ถ้าตามพระกรุจริงๆนะฮะพระกรุ ทางพระกรุไอสุพรรณบุรีอ่ะกรุบ้านกลางใช่ไหมเป็นพระที่ทำขึ้นในสงครามเนาะแจกจ่ายให้ชาวบ้านออกรบใช่ไหมฮะผมว่า ถ้าขุนแผนเป็นพระกรุจริงๆก็ออกทางเหนียวทางคงนั่นแหละทางคงกระพันนั่นแหละนะฮะ แต่ถ้าเป็นเกจิยุคหลังๆทำมาเนี่ยนะฮะพระเกจิยุคหลังๆทำมาน่าจะออกไปทางเมตตา เมตตาคงกระพันขุนแผนก็ออกไปทางเมตตาคงกระพันเมตตามหาเสน่ห์ก็แล้วแต่ว่า จะประจุ หัวใจพระขุนแผนหรือประจุมนต์เสน่ห์หรือมนต์ คงกระพัน มากกว่ากันนะฮะส่วนมากก็ ในยุคนี้หรือในเกจิยุคหลังก็น่าจะประจุมนต์มหาเสน่ห์นะฮะมหาเสน่ห์มากมากมากกว่า ทางเหนียวทางคงแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมก็เดาๆเอาเพราะว่าก็จับพลังพระไม่เป็นนะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะนี่ดูนี่ยันด้านหลังนี่เขาเรียกยันอะไร ดูเป็นตัวณแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นณอะไรนะฮะผมก็อ่านไม่ออกนะฮะณจังงังไหมหมุนหน้าหมุนหลังณงวยงงณหลงไหลณจังงังไหม <laughs> เอาดูเป็นงงๆนะฮะดูยันด้านหลังนะดันด้านหลังเป็นตัวณเนี่ยหมุนม้วนหน้าม้วนหลัง เนี่ยฮะเป็นณหลงไหลไหมหรือยังไงแต่ยันแปลกยันดูเป็นขังๆดีดูเฮี้ยนๆดีนะฮะเดี๋ยว ผมไปเอามาแขวนคอก่อนนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังตอนนี้ยังไม่ได้แขวนเพิ่งเลี่ยมมานะฮะเดี๋ยวแขวนก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> นะครับผมอ้าวสำหรับใครที่ชอบพระขุนแผนนะอันนี้ก็เป็นอีก เกจิหนึ่งสำนักหนึ่งนะที่มีเอกลักษณ์ ยันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ผมชอบตรงที่เอกลักษณ์นี่แหละ ที่เช่ามาไม่ใช่อะไรนะ ความเก่าด้วยแหละความเก่าด้วยแล้วความเป็นเอกลักษณ์ด้วยแล้วก็องค์ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป องค์ขุนแผนองค์ ขนาดกระทัดรัดลงมาผมว่าดูกระทัดรัดดูสวยไปอีกแบบนะฮะ ผมก็เลยเช่ามาฮะเช่ามากะเอามาแขวนนี่แหละพอเลี่ยมกรอบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะถ้ามันยังไม่เลี่ยมอ่ะกรอบเนี่ยจะดูไม่สวยแต่ถ้าเราเข้ากรอบปุ๊บเห็นไหม ดูดีขึ้นมาเลยนะฮะ ก็เป็น พระขุนแผนนะครับของหลวงพ่อเชือนวัดโพธารามนะข้อมูลถ้าไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะฮะถ้าใคร มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือคิดว่าเป็นเกจิทางวัดไหนทาง สำนักใดนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปชี้แนะด้วยนะครับส่วนผมก็สืบค้นข้อมูลมาก็เขาชี้ไปทาง หลวงพ่อเชือนวัดโพธารามนะผมก็ต้อง เล่าไปตามนั้นนะฮะถ้าใครมีข้อมูลอย่างอื่นก็ พิมพ์คอมเมนต์ชี้แนะนะฮะให้ความรู้แบ่งปันกันไปแบ่งปันความรู้ นะฮะสำหรับพระสายหลีกสายย่อยนะฮะ นะครับผมก็ไม่มีพระหลัก พระหลักเขาเรียกเลยพระหลายๆหมื่นหลายแสนหลายล้านมารีวิวเพราะว่า <laughs> ไม่มีงบนะฮะเรามาดูพระย่อยนี่แหละนะฮะพระย่อย ก็มีพุทธคุณเหมือนกันแหละฮะผมนะฮะห้อย พระหลักสิบหลักร้อยก็มีพุทธคุณเหมือนกันนะฮะเพราะว่าหลวงพ่อก็คงจะเสกให้เหมือนกันนะครับผม ขอให้แท้ไว้ก่อนถ้าแท้ มีพุทธคุณแน่นอนนะฮะ ก็ โอเคนะครับใครที่ชอบ มา พระขุนแผนนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ยนะฮะก็คงจะไม่ได้เจอนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสร้างน้อยนะฮะส่วนราคานี่ไม่รู้เลยนะฮะ <laughs> ราคานี้ไม่รู้เลยอันนี้ผมได้มาในพระกองนะฮะพระกองใส่5 องค์ร้อยมั้งหรือ4 องค์ร้อยหรือ5 องค์ร้อยนี่แหละผม4 องค์ร้อยนี่แหละ4 องค์ร้อยนะฮะก็ได้มานะฮะแต่ราคาที่เช่าหากันจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะเช่าหาเท่าไหร่ในพื้นที่เท่าไหร่นอกพื้นที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าพระไม่ค่อยได้เห็นมีหมุนเวียนในสารระบบ ไม่ค่อยเจอหมุนเวียนในสารระบบนะฮะส่วนพระเครื่องที่ดังๆของท่านน่าจะเป็นพระปิดตาซะมากกว่านะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ